คนขี้อิจฉา ผมเป็นคนขี้อิจฉา คุณทุกคนก็เป็นคนขี้อิจฉา ความอิจฉาอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดครับ ตอนเด็กๆ เราอิจฉาที่เพื่อนกินขนมอร่อยๆ เราก็อยากกินเหมือนเขาบ้าง โตขึ้นมาหน่อย เพื่อนได้เรียนที่ดีๆ เราก็อยากเรียนเหมือนเขาบ้าง เพื่อนอยากเรียนสูงๆ เราก็อยากเรียนสูงเหมือนเพื่อนบ้าง ตอนทำงานเพื่อนได้ทำงานเงินเดือนสูงๆ เราก็อยากได้เหมือนเพื่อนบ้าง เพื่อนมีรถขับ เราก็อยากมีบ้าง เพื่อนมีบ้านหลังโตมโหฬาร กินอยู่หรูอยู่สบาย เครื่องประดับสวยงาม ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่น อยากมีเหมือนเพื่อน อิจฉาเขา อยากมีเหมือนเขา ความอิจฉาดีหรือไม่ดีครับ ผมเป็นคนขี้อิจฉา คุณทุกคนก็เป็นคนขี้อิจฉา ความอิจฉาอยู่กับตัวเรามาโดยตลอดครับ แต่ความอิจฉาต้องอยู่ในกรอบ อยู่ในสิทธิและเสรีภาพของตนเอง อย่าให้ความอิจฉานั้นไปเบียดเบียนสิทธิของคนอื่น สมมติว่าผมอิจฉาที่เพื่อนมีรถขับสวยๆ ผมอยากมีเหมือนเพื่อน แต่ว่าผมจะต้องไม่ไปแย่งชิงเขามา ไม่ไปโกงเขามา ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขามา ผมต้องตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อที่จะเก็บออมรอมริบ เก็บเงินไปซื้อได้ ผมอยากมีเสื้อผ้าสวยๆ ใส่เหมือนเพื่อนเขา ผมก็ต้องขยันทำงานหาเงิน <coughs> ไปซื้อมา ผมอยากทำงานตำแหน่งสูงๆ เงินเดือนสูงๆ เหมือนเพื่อนเขา ผมก็ต้องขยันเรียน ผมก็ต้องขยันอ่านหนังสือ ขยันสอบให้ได้ จะได้ทำงานในตำแหน่งสูงๆ ดีๆ เหมือนเพื่อนเขา แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณใช้ความอิจฉาไปเบียดเบียนคนอื่น จะเป็นสิ่งที่ผิด ความอิจฉามีทั้งข้อดีและไม่ดี แต่เราต้องควบคุมความอิจฉาของเราให้ได้ แล้วมันจะเกิดผลดีกับตัวคุณเอง ฝากไว้คิดครับ ขอบคุณครับ